ประเด็นทั้งทางด้านของเศรษฐกิจไทย รวมถึงด้านของตัว Bitcoin อี ที เอฟ ที่เพิ่งได้รับการอนุมัติไปนะคะ ว่ามีความน่าสนใจอย่างไงบ้างนะคะ กับดรพิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยนะคะ กรรมการผู้จัดการหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนนะคะ สวัสดีค่ะ ดรนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะดรคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ดรคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันใน part ของภาพเศรษฐกิจกันก่อนเลยนะคะ เศรษฐกิจไทยปีนี้ทางเกียรตินาคินมองยังไงบ้างคะ
ครับ
มีโอกาสจะโตต่อหรือไม่ หรือว่ายังต้องมีหลายปัจจัยที่ยังต้องจับตา concern เป็นพิเศษคะ
ครับ จริงๆผมคิดว่ามีอยู่สามประเด็นใหญ่ๆนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยถ้าเกิดเราดูเรื่องของการฟื้นตัวเนี่ยเราเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยโดยรวมเนี่ยมันยังอยู่ในโหมดของการฟื้นตัวแต่เป็นการฟื้นตัวอย่างช้าๆนะครับอย่างที่เราเห็นในช่วงปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างน่าผิดหวังใช่ไหมครับก่อนตอนต้นปีเนี่ยคนก็นึกว่าโอ้พอนักท่องเที่ยวกลับมาเศรษฐกิจไทยโตเร็วๆแรงๆแน่ๆนะครับปรากฏว่าปีที่แล้วเนี่ยเหลือโตอยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ครึ่งนะครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่าการท่องเที่ยวอาจจะน่าผิดหวังไปนิดนึงแล้วก็ที่ที่สำคัญก็คือเครื่องจักรอื่นๆนอกเหนือจากการท่องเที่ยวเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับโดยเฉพาะ
อืม อืม
การส่งออกที่ที่ติดลบปีนี้เราเชื่อว่าการท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังน่าที่จะเป็นเครื่องจักรสำคัญนะครับและยังคาดว่าอย่างปีที่แล้วเราเห็นนักท่องเที่ยวประมาณ ยี่สิบแปด ล้านคนนะครับปีนี้ก็ยังคาดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับขึ้นไปสักประมาณ สามสิบห้า ล้านคนแต่สังเกตว่าอัตราการเพิ่มเนี่ยจะเริ่มช้าลงแล้วนะครับการส่งออกที่ปีที่แล้วเนี่ยติดลบทั้งปีเริ่มน่าจะมาเป็นบวกมากขึ้นแต่ที่ยังน่ากังวลอยู่ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับถ้าเราดูตัวเลขของการขยายตัวเศรษฐกิจเนี่ยต้องบอกว่า driver ปีที่แล้วนี่คือการท่องเที่ยวล้วนๆภาคบริการฟื้นกลับขึ้นมาล้วนๆนะครับนะฮะที่การบริโภคในประเทศเนี่ยนะครับก็ยังถูกแรงกดดันนะครับจากเรื่องของรายได้ที่ยังกลับมาไม่เต็มที่นะครับการฟื้นตัวที่อาจจะใช้คำว่าไม่ทั่วถึงนะครับเพราะว่าการท่องเที่ยวกลับมาเนี่ยก็ได้จังหวัดใหญ่ๆนะที่จังหวัดต่างจังหวัดเนี่ยนะครับก็ยังมีปัญหาที่การฟื้นตัวกลับมาค่อนข้างช้านะครับปัญหาหนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะครับหนี้ครัวเรือนปัญหาเรื่องของคุณภาพสินทรัพย์นะครับก็ยังทำให้ภาคธนาคารเนี่ยระมัดระวังในการปล่อยกู้นะครับเราเห็นการขยายตัวของสินเชื่อโดยรวมของทั้งระบบธนาคารเนี่ยติดลบนะครับซึ่งก็ทำให้เรื่องของสินเชื่อที่จะใส่เข้าไปในระบบเศรษฐกิจเนี่ยก็อาจจะยังคงค่อนข้างช้าอยู่นะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าปีที่แล้วนะครับระดับของ
อืม
จี ดี พี เนี่ยยังไม่กลับไปปี สองพันสิบเก้า เลยนั้นสะท้อนให้เห็นว่าเราโดนกระทบจากโควิดหนักมากแล้วการฟื้นกลับขึ้นมาเนี่ยก็กลับมาได้ได้ค่อนข้างช้ามากนะครับแต่ว่าอย่างที่อย่างที่เรียนนะครับยังมีเครื่องจักรอยู่บ้างนะครับที่ที่จะผลักดันขึ้นไปประเด็นที่สำคัญประเด็นที่สองก็คือเรื่องของนโยบายการคลังที่จะมากระตุ้นนะครับ
อืม
Digital Wallet เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนคาดหวังใช่ไหมฮะแล้วก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่ค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วก็ไอ้ตรงความไม่แน่นอนเนี่ยครับมันนำไปสู่ความไม่แน่นอนด้านอื่นๆนะครับทั้งเศรษฐกิจนะครับด้านการเงินแล้วก็ด้านนโยบายการเงินด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็คือวันนี้คนก็ ยังยั้งรอรออยู่นะครับไอ้ตรงลงควรควรใช้ตังค์ไม่ควรใช้ตังค์
อืม
ถ้ามาแล้วเนี่ย consumption จะ boost ไปได้ขนาดไหนหรือว่าถ้ามัน
ค่ะ
boost แล้วเนี่ยนะครับพอโครงการจบเนี่ยมันจะเจอ cliff ก็คือคนใช้ตังค์มาอยู่ดีหยุดใช้เงินหรือไม่นะครับแล้วก็เรื่องของภาคการเงินเหมือนกันนะครับใส่เงิน
อืม
พยายามที่จะ raise fund ประมาณ ห้าแสน ล้านเนี่ยนะครับจะกระทบต่อเรื่องของอัตราดอกเบี้ยกระทบต่อเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็กระทบต่อเรื่องของความเชื่อมั่นด้านความน่าเชื่อถือด้านการคลังขนาดไหนก็ยังเป็นประเด็นที่สำคัญแล้วก็นโยบายการเงินด้วยนะครับว่าถ้า
อืม
wallet มาเนี่ยแบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ยหรือไม่ลดดอกเบี้ยนะครับวันนี้ก็มีสัญญาณที่วันนี้ก็ยังเป็น
อืม
ดีเบตที่ที่ที่ค่อนข้างสำคัญแต่นอกเหนือจากภาคระยะสั้นเนี่ยผมว่าภาคระยะยาวก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ที่อาจจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนต้องเริ่มให้ความสำคัญสำคัญในเรื่องของศักยภาพของเศรษฐกิจไทยครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ท ทีนี้ต้องยอมรับว่าทุกต้นปีเนาะเราก็จะเห็นการคาดการณ์ในเชิงบวกนะคะของเศรษฐกิจไทยว่าโตได้
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ แน่นอน แต่พอปลายทางเนี่ยมันก็ถูกเอ่อ ดาว ดาวเกรดไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ เรามองว่าปีนี้ เอ่อ ปัจจัยที่ว่าไม่ว่าจะเป็นส่งออกท่องเที่ยวเนี่ยจะพุชหรือแม้แต่นโยบายการคลังเนี่ยได้ถึงแบบนั้นหรือเปล่า หรือมีอะไรที่เราหวังได้อีกสำหรับตัวเศรษฐกิจไทยบ้าง เพราะว่าในวันนี้เรากลับมามองภาพผู้ประกอบการนักลงทุนเองก็ยังไม่ได้มี sentiment ในเชิงบวกสักเท่าไหร่เลยเนี่ยค่ะ ดร.นะ
ครับจริงๆจริงๆเอ่อเอ่อมองปีต่อปีเนี่ยเราก็อาจจะต้องอยากจะคิดว่าโอ้เศรษฐกิจไทยน่าจะกลับไปโตสามเหมือนเดิมใช่ไหมฮะแต่ดูดูภาพใหญ่ๆยาวๆเนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยว่าแนวโน้มของเศรษฐกิจไทยเนี่ยโตช้าลงมาเรื่อยๆนะครับเราเคยโตเจ็ดเราเหลือโตห้าเราเหลือโตสามนะครับแล้วพอเจอโควิดเนี่ยนะครับทุกคนก็คิดอย่างเงี้ยครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวพอนักท่องเที่ยวกลับไปเท่าเดิมเศรษฐกิจเหมือนเดิมเนี่ยเราก็จะกลับไปเทรนด์เดิมเราก็จะกลับไปโตเท่าเดิม
อืม อืม
คิดว่าตอนนี้มันมีสัญญาณเยอะมากนะครับโควิดเนี่ยเป็นเบรกที่สำคัญที่กำลังเตือนเราเลยนะครับว่าเศรษฐกิจไทยวันนี้อาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับศักยภาพทางเศรษฐกิจเนี่ยเราอาจจะคาดหวังว่าจะกลับไปที่สามเรื่อยๆเนี่ยยากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมคิดว่าหลังโควิดเนี่ยเราอาจจะศักยภาพเศรษฐกิจไทยอาจจะโตลงมาต่ำกว่าสามแล้วนะครับแต่ปีนี้นะครับอาจจะเป็นปีสุดท้ายที่เราพอจะคาดได้ว่าไอ้ไอ้การเร่งการกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะพูดง่ายๆคือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับจากยี่สิบแปดเนี่ยเราต้องเชื่อว่าจะกลับเข้าไปสามสิบกว่าแต่พอถึงสามสิบกว่าแล้วเนี่ยปีถัดไปนะครับ
อืม อืม
เครื่องจักรเครื่องนี้มันจะไม่สามารถเบ่ง <laughs> growth ให้ได้ขนาดนี้อีกแล้วนะครับเพราะว่าถ้าจำกันได้เนี่ยก่อนโควิดเนี่ยตรงแถวๆสามสิบเก้าล้านคนเนี่ยเราก็ตึงๆแล้วนะฮะงั้นยิ่งเข้าไปใกล้อย่างนั้นเท่าไหร่เนี่ยเครื่องจักรเครื่องนี้มันก็จะ
อืม
มีแรงส่งน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ผมคิดว่าปีนี้เรายังพอคาดหวังได้ว่าจะถ้าไม่มี wallet อาจจะโตสองปลายๆต้นสามต้นๆเนี่ยยังพอเป็นไปได้แต่ปีถัดไปเนี่ยผมคิดว่าเราจะคาดการณ์ว่าเราจะกลับไปโตสามเนี่ย ก็ค่อนข้างเหนื่อยมากแล้วนะครับแต่ถามว่าอะไรจะเป็นเซอร์ไพรส์นะครับผมคิดว่าก็ยังเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวถ้ามาได้ดีกว่าที่เราคาดนะครับเศรษฐกิจโลกถ้าเกิด การการค้าโลกเนี่ยนะครับดีขึ้นทำให้การส่งออกเนี่ยดีกว่าที่คาดนะครับรวมไปถึงเศรษฐกิจภายในประเทศแต่วันนี้ที่เราเห็นคือโมเมนตัมของเศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ยยังยังค่อนข้างแผ่วนะครับแล้วก็ปัญหาของงบดุลของภาคครัวเรือนและธุรกิจธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยยังมีปัญหาอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับงั้นวันนี้ยังเชื่อว่าเครื่องจักรที่สำคัญก็ยังเป็นเครื่องจักรภายนอกอยู่ครับ
อืม
ค่ะ การ manage ที่เรายังคงทำได้ ณ ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในมุมของผู้ประกอบการ หรือแม้กระทั่งนักลงทุน คนทำงานเนี่ยค่ะ ดร.วิพัฒน์ควรจะแนะนำยังไงดีคะ
โอ้วันนี้ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยนะครับก็คงจะต้อง ดูดีๆเลยนะครับว่าอะไรคือเทรนด์ของธุรกิจอะไรคือเทรนด์ของเศรษฐกิจนะครับแล้วความสามารถในการแข่งขันของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับวันนี้เราจะเริ่มเห็นสัญญาณหลายๆอันนะครับว่าเราถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญเพราะโลกเนี่ยก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับทั้งประเด็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะครับสังเกตก็คือสหรัฐทะเลาะกับจีนเนี่ยวันนี้การลงทุนใหม่เนี่ยนะครับมาในเอเชียน้อยลงไปทางละตินอเมริกาไปทางอเมริกามากขึ้นนะครับโครงสร้างการส่งออกก็เปลี่ยนไปนะครับวันนี้เรานำเข้าสินค้าจากจีนเยอะขึ้นเพราะจีนส่งไปอเมริกาไม่ได้ก็เอาของเนี่ยมาดั้มใส่เรานะครับเราจะเริ่มเห็นโรงงานอุตสาหกรรมหลายประเภทเนี่ยนะครับเริ่มปิดตัวลงนะครับผมว่าตัวที่เริ่มส่งสัญญาณก็อย่างเช่นอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับอุตสาหกรรมเหล็กนะครับอุตสาหกรรมรถยนต์นี่ก็จะเป็นสัญญาณที่สำคัญนะครับว่าเรากำลังจะเปลี่ยนจากคนที่เคยผลิตเพื่อการส่งออกนะครับกลายมาเป็นนำเข้าสินค้าเพื่อการบริโภคนะครับซึ่งอันนี้มันทำให้แพทเทิร์นนะครับหรือรูปแบบของอุตสาหกรรมภายในประเทศและความสามารถในการแข่งขันเนี่ยเจอปัญหาแน่นอนอันนี้ก็อาจจะบอกว่าเป็นเป็นภาพที่การเปลี่ยนแปลงภายนอกเนี่ยมันเริ่มกระทบกับเรานะครับงั้นวันนี้ผมคิดว่าเรากำลังเจอจุดเปลี่ยนของแนวโน้มในอุตสาหกรรมหลายๆแห่งเลยนะครับงั้นผู้ประกอบการเองนักลงทุนเองเนี่ยวันนี้ผมคิดว่าต้องต้องอ่านเกมนี้ให้ทันว่าอะไรเป็นจุดแข็งของเราแล้วก็ที่สำคัญคือในอุตสาหกรรมที่เราทำอยู่นะครับเราจะสามารถรักษาความสามารถในการแข่งขันได้อย่างไรเราจะทำให้ของที่เราผลิตเนี่ยนะครับเป็นที่ต้องการมีต้นทุนที่สามารถสู้กับคนอื่นได้อย่างไรนะครับเราจะสามารถ
อืม อืม
adapt เอาเทคโนโลยีใหม่ๆที่เราเห็นเพิ่มขึ้นในทุกวันนี้นะครับมาทำให้เรารักษาความสามารถในการแข่งขันได้อย่างไรผมว่าประเด็นพวกนี้จะเป็นประเด็นที่สำคัญมากเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยวันนี้ยิ่งใหญ่มากนะครับแล้วก็เริ่มกระทบกับ เศรษฐกิจไทยซึ่งกำลังจุดอยู่ในจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะครับ
อืม ค่ะ ทีนี้ข้ามฟากมาเรื่องของตัวกองทุน Spot เอ่อ อี ที เอฟ Bitcoin บ้างดีกว่านะคะ หลังจากกลต.สหรัฐอนุมัติไปแล้วนะคะ เรามองภาพผลที่จะเกิดกับตลาดทุนเปลี่ยนไปไหม อย่างเราเองในฐานะคนที่อยู่ในตลาดทุนตลาดเงินด้วยมองว่าจะทำให้ตัวคริปโตอย่างตัว Bitcoin เองเนี่ยเข้ามาอยู่ mainstream หรือเปล่า หรือแม้แต่กลับมาบ้านเราความเป็นไปได้ที่จะเห็นกองทุน Bitcoin มองยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆแยกเป็นสองประเด็นนะครับประเด็น เรื่องของการอนุมัติ อี ที เอฟ ของ Bitcoin เนี่ยผมคิดว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นการนำเอา Bitcoin เนี่ยเข้ามาใน mainstream investment มากขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ยที่ใครอยากจะลงทุน
อืม
Bitcoin เนี่ยนะครับก็อาจจะต้องไปเปิดบัญชีเปิด Exchange หรือมีตัว wallet จะ hard wallet cold wallet อะไรก็ตามเนี่ยนะครับก็อาจจะมี
ค่ะ
barrier นิดนึงนะครับแล้วก็
อืม
ข่าวในช่วงหลังๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ที เอ็กซ์ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหลายๆแห่งที่ปิดตัวไปและหลายๆคนก็ค่อนข้างกังวลว่าเออมันไม่ใช่แค่ตัว
อืม
หลักทรัพย์อย่างตัว Bitcoin ตัวเดียวแต่ว่าให้ใครเป็นคนเก็บนี่ก็จะมีความสำคัญใช่ไหมฮะพอมี อี ที เอฟ เนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้คนเนี่ยมั่นใจมากขึ้นนะครับว่าเออคนที่อยู่เบื้องหลังของการออก อี ที เอฟ เนี่ยนะครับเป็น asset management ที่ทุกคนเชื่อถือนะครับเป็น asset management ขนาดใหญ่นะครับก็ทำให้ทั้งนักลงทุนที่เป็น
อืม
retail เองนะครับนักลงทุนสถาบันนะครับที่สามารถที่จะลงทุนใน อี ที เอฟ ได้อยู่แล้วเนี่ยนะครับสามารถลงทุนได้ได้ง่ายขึ้นโดยที่อาจจะอาจจะห่วงน้อยลงก็อันนี้ผมว่าอันนี้มีสองสกูนะบางสกูบอกว่าถ้าเกิดไม่ได้เก็บเองไม่ใช่เหรียญของฉันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่า
อืม
ฐานนักลงทุนทั่วไปเนี่ยนะครับก็อาจจะเชื่อมั่นในในสถาบันการเงินคือบริษัทบริษัทหลักทรัพย์จัดการขนาดใหญ่ของโลกเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ
อือฮึ
นี่คือประเด็นหนึ่งก็คือจะเพิ่มขยายฐาน เรื่องของการลงทุนบางคนเนี่ย
อืม
ชี้ให้เห็นนะครับว่าสมัยตอนที่ทองคำเนี่ยนะครับเข้ามาเป็น mainstream ทำให้คนการการลงทุนทองคำเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปซื้อทองแท่งนะฮะสามารถลงทุนใน financial instrument หรือตราสารทางการเงินเนี่ยก็ทำให้ฐานของนักลงทุน ในทองคำเนี่ยก็เยอะขึ้นก็ดันทำให้ราคาทองคำเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ว่าผลกระทบนะครับว่า อี ที เอฟ ออกมาแล้วเนี่ยทำให้ Bitcoin ขึ้นหรือลงนะครับแล้วผลกระทบต่อตลาดการเงินยังไงเนี่ยผมคิดว่าอันนั้นอาจจะต้องคิดหนักเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าการที่ มี อี ที เอฟ ขึ้นมาเนี่ยนะครับผมว่าอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่ามันจะทำให้ฐานของนักลงทุนเนี่ย มีมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับไม่ใช่เป็นแค่นักลงทุนรายย่อยอย่างเดียวตอนนี้ก็จะมีนักลงทุนสถาบันเข้ามานะครับงั้นก็จะต้องควรจะต้องอาจจะต้องมีการประเมินมูลค่ากันเข้มข้นมากขึ้นนะครับแล้วก็มีมุมมองที่ต่างกันไปนะครับข้อดีก็คืออาจจะทำให้
อืม
เสถียรภาพของราคาเนี่ยนะฮะดีขึ้นหมายความว่า
อืม
อาจจะไม่ได้เร่งขึ้นปื๊ดแล้วเพราะว่าก็มีคนมีมุมมองที่ต่างกันไปมีความสามารถในการ
ค่ะ
short นะครับ อี ที เอฟ ได้มากขึ้นนะครับงั้นตรงนี้ก็ทำให้เสถียรภาพเนี่ยอาจจะมีแต่ว่าความผันผวนเนี่ยนะครับอาจจะลดลงก็ได้แล้วก็อาจจะไม่ได้โอ้ขึ้นหวือหวาลงหวือหวาอย่างที่เราเห็นนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับในทางกลับด้านเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้ความผันผวนของ Bitcoin เนี่ยนะครับกระโจนเข้ามาใส่ใน traditional asset นะครับหรือหลักทรัพย์ทั่วไปได้เหมือนกันนะครับเพราะต้องยอมรับว่าเวลาเข้ามาเป็นการลงทุนทั่วไปแล้วเนี่ยมันก็เข้ามาอยู่ในพอร์ตของการกระจายการลงทุนใช่ไหมครับงั้นการที่สินทรัพย์ประเภทหนึ่งขึ้นหรือลงเนี่ยก็อาจจะมีผลต่อสินทรัพย์ประเภทอื่นๆด้วยเหมือนกันครับ
อืม อืม
ค่ะ ทีนี้ถ้าดูจากการประเมินมูลค่าของ Bitcoin นะคะ กับตัวของ Bitcoin Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยมันมีความเหมือนกัน หรือมีความต่างกันยังไง อยากให้เป็นข้อมูลกับนักลงทุนที่ก็สนใจมองอันนี้เป็นอีกหนึ่ง instrument ในการลงทุนค่ะ
โอ้จริงๆต้องบอกว่า อี ที เอฟ ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่เลยนะครับ อี ที เอฟ เป็นแค่เหมือน vehicle นะครับเป็นรูปแบบของการแพ็กเกจการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมูลค่าหรือราคาของการลงทุนใน อี ที เอฟ สินทรัพย์ใดก็ตามเนี่ยไม่ควรแตกต่างจากสินทรัพย์ที่เป็น underlying asset ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น
อืม
อี ที เอฟ ของ Bitcoin ก็คือมูลค่าควรจะขึ้นอยู่กับมูลค่าของ Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยเป็นแค่ฟังก์ชันในการทำให้การลงทุนเนี่ยง่ายขึ้นแล้วก็เป็นฟังก์ชันที่ทำให้มูลค่าของตัว อี ที เอฟ เนี่ยนะครับ make sure ว่าทำยังไงให้มัน track กับตัว underlying นะครับวันนี้การลงทุนใน อี ที เอฟ เนี่ยก็มีหลากหลายนะครับเกิดจากทุก asset class นะครับเราอยากจะลงทุนในหุ้นสหรัฐหุ้นจีนหุ้นยุโรปพันธบัตรทุก asset class นะครับ ยูเรเนียม <laughs> คือตอนนี้ก็มีมีหมดอยู่แล้วนะครับเป็นอยากอยากมองว่าเป็นเป็นแค่
อืม อืม
vehicle เพราะฉะนั้นไม่ได้ทำให้ fundamental ของมูลค่าของ Bitcoin เนี่ยเปลี่ยนไปแต่อาจจะทำให้ฐานของนักลงทุนเนี่ยมีมากขึ้นทำให้รูปแบบของ demand เนี่ยอาจจะมีมากขึ้นก็ได้นะครับงั้นถามว่าทำให้ผลกระทบยังไงผมว่ามันก็จะมีทั้งบวกต่อตลาด แล้วก็ลบกับตลาดใช่ไหมครับในแง่ของภาพบวกเนี่ยอย่างที่เรียนก็คือฐานมากขึ้นอาจจะทำให้ demand มากขึ้นมีการกระจายของฐานลูกค้ามากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันอย่างที่เรียนก็คือการมี อี ที เอฟ หรือการมี financial instrument ใหม่ๆเนี่ยจริงๆอาจจะทำให้การ short เนี่ยก็จะง่ายขึ้นเหมือนกันนะครับงั้น
อืม
ก็อาจจะมีผลกระทบทั้งบวกและลบนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยคนอาจจะตื่นเต้นกับข่าวนี้นะครับเพราะว่าเวลามีฐานนักลงทุนมากขึ้นเนี่ยก็หมายว่า demand เนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับในขณะเดียวกันก็ทำให้
ค่ะ
cycle ของการแกว่งเนี่ยเยอะขึ้นได้เหมือนกัน
ถามอีกมุมดีกว่าว่าตัว intrinsic value ของ Bitcoin เราคำนวณได้ใช่ไหมคะดรนะเพราะว่าตอนถือว่าก่อนหน้านี้มันเป็นประเด็นเหมือนกันเนอะว่าเออเนี่ยราคาที่สมเหตุสมผลคือเท่าไหร่กันแน่เพราะว่าก็มีคนให้ไปถึง หนึ่งแสนห้าแสน ล้านดอลลาร์ต่อ บี ที ซี ก็มีแล้วพอกลับมาอยู่ใน mainstream นักลงทุนสถาบันที่เขาต้องทำตัวการประเมินมูลค่าเนี่ยเขาจะมีวิธีที่เหมือนหรือต่างจากหุ้นหรือ asset class อื่นยังไงอะคะ
ครับจริงๆจริงๆต้องเรียนว่าการประเมินมูลค่าที่แท้จริงของ Bitcoin เนี่ยก็ค่อนข้างยากมากนะครับจริงๆถ้าเราไปดูใน
อืม
ซี เอฟ เอ เนี่ยออกมาเป็น publication เลยนะครับ <laughs> พยายามที่จะประเมินมูลค่าของ Bitcoin จริงๆก็สามารถที่จะประเมิน สองสาม ด้านด้วยกันด้านหนึ่งอาจจะดูด้านเรื่องต้นทุนนะครับคล้ายๆมอง Bitcoin เป็นน้ำมันนะครับก็คือดูว่า
อืม
marginal cost ของการผลิต Bitcoin คืออะไรอันนี้ก็คือเรื่องของค่าไฟเรื่องของความยากมากขึ้นที่จะขุดเหรียญขึ้นมาใช่ไหมครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอาจจะมามองในแง่ของ demand ว่ามองถ้ามองเป็นลักษณะ Bitcoin เหมือน Digital Gold นะครับก็เหมือนกับเป็นสินทรัพย์ที่เราตีมูลค่าไม่ได้หรอกแต่เชื่อว่ามันน่าจะรักษา
อืม
purchasing power คล้ายๆทองคำแม้กระทั่งทองเองผมว่าทุกวันนี้ก็น่าจะ ตีมูลค่าจริงๆได้ค่อนข้างยากนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะพยายามจะไปตีว่าตัว Bitcoin เองเนี่ยนะครับมันมี economic value อะไร นะครับที่สามารถที่จะ
อืม
add to เศรษฐกิจซึ่งภาพสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ยังไม่เห็นภาพที่ชัดเจนและไม่สามารถที่จะ
อืม
quantify ได้ชัดเจนนักนะครับวันนี้เราก็เลยจะเห็นการแกว่งของราคาเนี่ยมหาศาลเลยนะครับสองปีที่ผ่านมาเราเห็นลงไป หนึ่งหมื่นหกพัน ใช่ไหมครับขึ้นมาสี่หมื่น
อืม
กว่านะครับก็ไม่มีอะไรที่จะบอกว่ามันจะขึ้นไป หนึ่งแสน หรือจะลงไปสี่ลงไป หนึ่งหมื่นหกพัน เหมือนเดิมใช่ไหมครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าไอ้การที่มีนักลงทุนที่มีมุมมองต่างกันเนี่ยนะครับก็จะทำให้ราคาเนี่ยมันยังอาจจะมีโอกาสที่มันมีความผันผวนในระยะยาวที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละฝั่งเนี่ยนะครับมีความเชื่อยังไงนะครับแล้วก็มีความเชื่อมั่นในในในภาพนี้ยังไงครับแต่ว่าการการน้ำมองในแง่ของการตีมูลค่า
อืม อืม
underlying เนี่ยก็ยังเป็นความท้าทายที่ที่สำคัญอยู่ครับ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะรัตนะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ
ครับ
ก็ชัดเจนนะคะว่าจริงๆแล้วตัว อี ที เอฟ ของตัว Bitcoin ที่ approve จากกลต.สหรัฐแล้วมั่นใจมากขึ้น แล้วก็น่าจะเห็นการขยายฐานมากขึ้นนะคะราคาน่าจะมีเสถียรภาพมากขึ้น
อืม
ความผันผวนของตัว Bitcoin ลดลง
ค่ะ
แต่ว่าถ้านำไปใส่ใน portfolio เพราะว่าขึ้นมาอยู่ mainstream แล้วเนี่ย ก็อาจจะทำให้ portfolio โดยรวมอาจจะเพิ่มความผันผวนได้บ้างนะคะ สิ่งสำคัญก็คือตัววิธีประเมินตัวมูลค่าที่แท้จริงหรือว่าตัว intrinsic value เนี่ยแหละ ที่อาจจะมาจากทั้งต้นทุนด้วยจาก demand ด้วยหรือว่า economic value ด้วย ทั้งหมดนี้เดี๋ยวคงต้องตามกัน เชื่อว่าเดี๋ยวคงค่อยๆ
อืม
ทยอยเห็นความคืบหน้ามากขึ้นหลังจากเข้ามาอยู่ mainstream เรียบร้อยนั่นเองค่ะน้องเมย์
ค่ะพี่เฟิร์นรวมไปถึงภาพของเศรษฐกิจไทยนะคะที่ได้สอบถามดรพิพัฒน์มาเอาจริงก็ถือว่าเป็นการฟื้นตัวช้าไม่ทั่วถึงแต่ก็ยังประเมินเป็นสองปลายๆสามต้นๆอยู่นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องตามกันต่อคือสถานการณ์ภาคการท่องเที่ยวนะคะมันจะมีอะไรให้หวือหวาอย่างเช่นเมื่อปีที่แล้วหรือเปล่าเพราะว่าบางทีเราคาดการณ์ตัวเลขไว้เยอะมากแต่พอตัวเลขผิดคาดปุ๊บเนี่ยมันก็ส่งผลต่อในแง่ความคาดหวังแล้วก็ในแง่ของ part การลงทุนด้วยเช่นเดียวกับมาตรการทางการคลังที่เร่งกระตุ้นภาคบริโภคการใช้จ่ายให้มันมากขึ้นสอดคล้องหรือไม่กับศักยภาพการเติบโตของเศรษฐกิจไทยในตอนนี้รวมไปถึงนโยบายทางการเงินของบ้านเราด้วยนะคะพี่เฟิร์น
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ